เรื่องราวของดีเจหนุ่มที่เขาได้ไปดูหนังกับแฟนสาวจนได้เจอกับเรื่องสยองขวัญเพราะที่นั่งที่เขาได้เลือกนั้นกลับเป็นที่ที่มีใครบางคนฆ่าตัวตายตรงนี้เขาจึงได้เจอกับวิญญาณของเธอและเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังกันครับ
เธอรักใครฉันไม่รู้ฉันฟังถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะเป็นเด็กดี
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์เรื่องคลื่นแทรกผีในตอน E13 เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่อยากรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเหมือนเดิมครับซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์แนวออก comedy และสยองขวัญนะครับผมจะขอตัดฉาก comedy ออกไปและหยิบยกมาสปอยเฉพาะฉากที่สยองขวัญเท่านั้นนะครับผมเพื่ออรรถรสในการรับฟังเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับเรื่องราวเปิดเรื่องมาในตอนที่ตัวของดีเจจาและดีเจกุ้งเขาได้มาพูดคุยกับหัวหน้าของเขาที่เป็นลูกของเจ้าของสถานีที่มีชื่อว่าคุณโต๊ดซึ่งตัวของโต๊ดเขาก็บอกกับทั้งสองคนว่าเดี๋ยววันนี้เขาจะจัดรายการให้ทั้งสองคนนั้นดูฝีมือของเขาเขาจึงถามกุ้งกับจาไปว่าก่อนหน้านี้ทั้งสองคนได้ฟังรายการคลื่นแทรกผีมาบ้างหรือเปล่ากุ้งจึงบอกไปว่าเคยฟังแต่รู้สึกว่าเรื่องที่มีคนโทรเข้ามาเล่ามันเป็นเรื่องซ้ำๆไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่โตเขาจึงถามว่าแล้วทั้งสองคนล่ะเคยเจอเรื่องสยองขวัญกับตัวเองบ้างไหมกุ้งจึงบอกว่าจานั้นเคยเจอซึ่งจานั้นก็ทำหน้างงกุ้งจึงบอกว่าก็เรื่องที่เคยเล่าให้ฟังไงเรื่องที่จากับแฟนเก่าไปดูหนังกันสมัยเรียนและได้เจอดีตัวของโต้นนั้นจึงนึกไอเดียออกว่างั้นก็ให้จาปลอมเป็นสายจากผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาในรายการและเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเลยและเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่โต๊ดเขามาจัดรายการคลื่นแทรกผีแล้วก็กล่าวทักทายผู้ฟังหลังจากนั้นเขาก็เปิดสายให้ผู้ชมทางบ้านนั้นโทรเข้ามาซึ่งคนที่โทรเข้ามานั่นก็คือจานั่นเองจาเขาได้เล่าเรื่องที่เขาได้เจอมาตั้งแต่สมัยที่เขายังเรียนมหาลัยอยู่ให้ทุกคนนั้นได้ฟังและเรื่องราวก็ย้อนไปที่โรงหนังแห่งหนึ่งซึ่งตัวของจากับแฟนสาวได้มาที่โรงหนังแห่งนี้เพื่อนัดดูหนังกันแต่ไม่ได้มาดูกันเพียงแค่สองคนเพราะว่าจานัดกับเพื่อนของเขามาดูด้วยวันนี้เขาต้องทำการวิเคราะห์หนังกันซึ่งตัวของจานั้นก็มายืนรอเพื่อนของเขาอยู่ซึ่งขณะนั้นเพื่อนของจาก็เข้ามาทักและถามว่าจานั้นจะดูหนังเรื่องอะไรส่วนเขากับกลุ่มของเพื่อนจะไปดูหนังรักกันจาจึงบอกว่าเขาไม่ชอบดูหนังรักไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ซึ่งเรื่องที่จานั้นสนใจอยากจะดูเป็นเรื่องชฎาผีเพื่อนของจาจึงบอกว่าแต่เรื่องผีมันวิเคราะห์ยากนะจาจึงบอกว่าไม่เป็นไรเขาไม่ค่อยชอบดูหนังรักซึ่งก็ทำให้จาและเพื่อนๆต้องแยกกันไปดูคนละโรงหลังจากนั้นจาและแฟนก็เดินไปที่เคาน์เตอร์และได้เจอกับผู้จัดการซึ่งตัวของผู้จัดการนั้นเธอคือเจ้าของโรงหนังแห่งนี้ด้วยแต่เธอก็ทำการขายตั๋วด้วยตัวเองเธอจึงถามว่าต้องการเลือกที่นั่งที่ไหนจาที่มองเห็นว่าที่นั่งที่มันเป็นเลข E12 13 มันอยู่ระหว่างกลางๆพอดีเขาจึงเลือกที่นั่นแต่ผู้จัดการได้บอกว่า E13 14 15 มีคนจองแล้ว จาจึงเลือกเป็น 11 12 แทน ตัวของผู้จัดการจึงติ๊ก 11 12 แล้วก็เขียนตั๋วให้กับจา ซึ่งขณะที่จาและแฟนกำลังจะเข้าไปในโรง จาจึงบอกกับแฟนให้รอตรงหน้าโรงก่อน เดี๋ยวเขาจะขอตัวไปเข้าห้องน้ำซึ่งขณะที่จานั้นมาเข้าห้องน้ำเขาก็ได้ยินเสียงแม่บ้านนั้นคุยกัน เธอทั้งสองคนได้บ่นผู้จัดการว่าชอบจู้จี้จุกจิกเนี่ยแหละสงสัยนิสัยเป็นแบบนี้ ลูกสาวจึงไม่อยากอยู่ด้วย ซึ่งลูกสาวของผู้จัดการนั้นมีชื่อว่าฟ้า ปัจจุบันฟ้าได้เสียชีวิตไปแล้ว พอเธอได้ฆ่าตัวตาย แล้วพวกเธอก็พูดต่อไปว่า แล้วตายที่ไหนไม่ตายนะดันมาฆ่าตัวตายในโรงนี้ด้วย น่ากลัวที่สุดเลย พูดแล้วยังขนลุกไม่หาย และพวกเธอก็เดินออกไป ซึ่งเมื่อจาได้ยินเช่นนั้น เขาก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ หลังจากที่ได้รู้ว่ามีคนตายที่นี่ เมื่อจานั้นเดินออกไปจากห้องน้ำสีหน้าของเขาก็ซีดมากๆ จนแฟนเขานั้นทักว่าจานั้นเป็นอะไรหรือเปล่า สีหน้าไม่ค่อยดี แต่จาก็บอกว่าไม่เป็นอะไร ซึ่งขณะที่ตัวของจาและแฟนยังไม่ได้เข้าไปในโรงนั้น หนังมันได้เริ่มฉายไปแล้ว และจาก็เข้ามาในโรงแห่งนี้ ซึ่งก็มีพนักงานชี้ทางไปตามที่นั่งของจาและแฟน ซึ่งเมื่อจานั้นมาถึงที่นั่งก็พบว่าที่นั่ง 11 นั้นมันรกมากๆ มันมีทั้งเศษซองขนม แล้วก็มีรอยสกปรกเหมือนไม่มีคนมาทำความสะอาดเลย จาจึงบอกว่าให้แฟนเขานั่ง 12 เดี๋ยวตัวเขาจะไปนั่ง E13 แทน แม้ว่าผู้จัดการจะบอกว่ามีคนจองแล้วก็ตาม แต่จานั้นไม่ได้สนใจ แล้วก็นั่งลงและดูหนังสยองขวัญที่กำลังเล่นอยู่ ซึ่งในฉากนั้นเป็นฉากที่ผีผู้หญิงกำลังสู้อยู่กับผู้ชาย ซึ่งฉากมันก็เริ่มที่จะน่ากลัวขึ้น แฟนของจาเขาจึงนำมือมาปิดที่ดวงตา จาจึงแซวไปว่ามือปิดแบบนี้แล้วจะดูหนังรู้เรื่องหรอ ซึ่งตัวของเธอนั้นก็เอามือมาตีจาและหยอกล้อกัน หลังจากนั้นจาก็สังเกตไปที่มุมขวาของตัวเอง เขาก็พบว่าแถวของเขาเอง มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงเบาะสุดท้ายเลย แต่จานั้นก็ไม่ได้สนใจ คิดว่าเป็นคนดูธรรมดา และเขาก็หันมาหยอกล้อกับแฟนสาวเหมือนเดิม ว่าจะดูเห็นหรือเปล่า แต่แฟนสาวก็บอกว่าเห็นสิ ก็นี่ไง เธอจึงแหวกนิ้วออกมาแล้วก็ดูหนังต่อไป ซึ่งในฉากหนังเป็นฉากที่มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกผีนั้นบีบคอ และก็โยนร่างของเธอนั้นออกไป และเมื่อจาหันไปทางขวาอีกครั้ง เขาก็พบว่าผู้หญิงคนที่นั่งอยู่ตรงสุดทางของเบาะเธอก็ได้ขยับมาอีกประมาณ 3-4 เบาะซึ่งมันก็ใกล้ๆตัวของจามากยิ่งขึ้น แต่จาก็คิดว่าเธออาจจะคงเปลี่ยนแค่ที่นั่งมั้ง เขาจึงไม่ได้สนใจเหมือนเดิม แล้วก็หันมาดูหนังปกติ แต่เมื่อจานั้นหันไปอีกครั้งหนึ่ง เขาก็พบว่าตัวของผู้หญิงคนนี้ เธอมานั่งชิดกับจาเลย ซึ่งจานั้นก็ยังคงคิดว่าอาจจะเป็นที่นั่งที่เธอนั้นจองเอาไว้ก็เป็นได้ และจาก็หันมาดูหนังตามปกติ โดยที่เขานั้นไม่ได้สังเกตดีๆว่าผู้หญิงคนนี้มีใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผล หลังจากนั้นตัวของเธอก็ไอ แล้วก็อ้วกเป็นเลือดออกมาถูกเสื้อของจา ซึ่งก็ทำให้จานั้นตกใจเป็นอย่างมาก แล้วจานั้นก็สะดุ้ง แล้วก็ตะโกนโวกเวกโวยวายกลางโรงหนัง แฟนของจานั้นก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายวิดีโอคลิปเอาไว้ ซึ่งเหตุการณ์ที่จานั้นเห็นผู้หญิงคนนั้นเป็นเพียงแค่ความฝันของจาเท่านั้น ซึ่งจาก็พยายามมองหาผู้หญิงคนนั้นแต่ก็ไม่เจอเลย และเขาก็ถามกับแฟนของเขาไปว่านี่หนังจบแล้วหรอ แฟนของจาจึงบอกว่าจบแล้วสิ นี่พี่จานี่หลับตั้งแต่ต้นเรื่องหรือเปล่า ถึงไม่รู้ว่าตัวเองนั้นหลับไปตอนไหน จาจึงบอกว่าขอโทษทีนะ และเขาทั้งสองคนก็กำลังจะเดินออกจากโรง ซึ่งขณะที่ทุกคนนั้นกำลังเดินตามคนที่เดินออกจากโรงอยู่ไปยังทางออก แต่จู่ๆประตูมันก็ปิดต่อหน้าต่อตาของจาและแฟนเลย ซึ่งจาก็พยายามทุบประตูและบอกว่ามีคนอยู่ในนี้ เปิดประตูให้หน่อย แต่ก็ไม่มีเสียงใครนั้นเปิดประตูให้กับเขา และมีเสียงใครตอบรับเลยจาและแฟนจึงคุยกัน และบอกว่าไปหาทางออกอีกทางหนึ่งดีกว่า ทั้งสองคนจึงรีบวิ่งไปอีกทางออกทางหนึ่งที่ประตูมันเปิดอยู่ แต่เมื่อวิ่งมาจนถึงทางออกนี้ จู่ๆประตูมันก็ปิดเองอีกแล้ว ซึ่งจานั้นก็ตะโกนเรียกให้คนอื่นนั้นช่วย และบอกว่านี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ทำไมจู่ๆประตูมันปิดลง ซึ่งขณะนั้นทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอยู่ในโรงหนัง เมื่อเขานั้นหันไปดู ก็พบว่าเก้าอี้ในโรงหนังนั้น มันค่อยๆขยับเองทีละเบาะทีละเบาะเรียงไปตลอดแถว ซึ่งก็ทำให้ทั้งคู่เริ่มหวาดกลัว ไม่เพียงแค่นั้น จู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ใบหน้านั้นเละ ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็คือผู้หญิงคนที่จานั้นเห็นว่ามานั่งข้างๆเขานั่นเอง เธอได้ไอแล้วก็อ้วกออกมาเป็นเลือด ซึ่งจาและแฟนก็ตกใจเป็นอย่างมาก เขาทั้งสองคนจึงพยายามวิ่งหนี แต่จานั้นก็ถูกผู้หญิงคนนี้จับแขนเอาไว้ แฟนของจาที่วิ่งหนีไปก่อน เมื่อเธอเห็นว่าจานั้นไม่ได้วิ่งตามมา เธอจึงหันกลับมาดู สิ่งที่เธอนั้นได้เห็นก็คือผีผู้หญิงคนนี้เข้ามาโอบกอดตัวของจาเอาไว้ ซึ่งจานั้นก็แน่นิ่งขยับตัวไม่ได้ ซึ่งขณะนั้นเองผู้จัดการก็ได้เข้ามาในโรงหนัง แฟนของจาจึงขอร้องให้เธอนั้นช่วยจา แต่เมื่อเธอนั้นหันกลับมาที่จาอีกครั้งหนึ่งก็พบว่าร่างของจานั้นล้มลงไปกับพื้น แล้วก็สลบไปแล้ว แฟนของจาจึงรีบวิ่งเข้าไปดูจา แล้วก็พยายามปลุกจา และเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่จาและแฟนมาอยู่ในห้องทำงานของผู้จัดการ ซึ่งจาก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ ผู้จัดการเธอจึงมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง ว่าผู้หญิงที่จานั้นเจอนั้น คือฟ้าลูกสาวของเธอนั่นเอง เรื่องราวมันเกิดขึ้นในวันที่ฟ้านั้นกำลังจะแต่งงาน แต่เธอถูกเจ้าบ่าวโทรมาขอยกเลิกการแต่งงานและบอกว่าเขาแต่งงานกับเธอไม่ได้แล้ว ซึ่งก็ทำให้ฟ้านั้นเสียใจเป็นอย่างมาก ในวันที่ฟ้านั้นอยู่ที่โรงแรม และงานแต่งของเธอต้องล่ม เธอเลยเดินไปเรื่อยๆ เพื่อไปดูงานแต่งของคนอื่นที่จัดในโรงแรมเดียวกัน แต่ขณะที่เธอกำลังเดินอยู่ เธอได้พบว่ามันมีงานแต่งงานหนึ่งที่ชื่อเจ้าบ่าวเหมือนกับชื่อเจ้าบ่าวของเธอเลย เธอจึงตัดสินใจเดินเข้าไปในงานนั้น และสิ่งที่เธอนั้นได้เจอ ก็คือเจ้าบ่าวคนนั้นไม่ใช่เหมือนแค่ชื่อ แต่มันคือเจ้าบ่าวของเธอเลยนั่นเอง ซึ่งเจ้าบ่าวของเธอกลับไปแต่งงานกับคนอื่น ซึ่งก็ทำให้ฟ้านั้นเสียใจเป็นอย่างมาก เธอจึงตัดสินใจจบชีวิตตัวเองที่โรงหนังแห่งนี้ ผู้จัดการจะบอกกับจาไปว่า การที่จาได้เจอกับฟ้าคงเป็นโชคร้ายของจานั่นเอง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าต่อไปเธอคงจะปิดกิจการนี้แล้ว ซึ่งตัวของเธอที่เล่าไปและเธอก็ร้องห่มร้องไห้ไปด้วยเพราะเสียใจที่ลูกสาวของตัวเองต้องจากไป แล้วเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่ฟ้า เธอตัดสินใจที่จบชีวิตของตัวเอง และมาที่โรงหนังแห่งนี้ ซึ่งเธอนั้นก็ถือปืนมาด้วย และมืออีกข้างหนึ่งของเธอ ก็ถือซองสีขาวอะไรบางอย่างมา ซึ่งตัวของฟ้า เธอก็นึกถึงตอนที่แฟนของเธอนั้นโทรมาบอกว่าเขามาแต่งงานกับฟ้าไม่ได้แล้ว ฟ้าจึงถามไปว่างั้นเราเลื่อนงานแต่งงานไปก่อนไหม แต่แฟนของฟ้านั้นบอกว่าไม่ต้องเลื่อนหรอก พี่คงไม่แต่งงานกับฟ้าอีกแล้ว และค่าจัดงานเดี๋ยวเขาจะช่วยออกครึ่งหนึ่ง ซึ่งซองในมือของฟ้านั่นคือซองเงินที่แฟนของเธอนั้นส่งมาให้เป็นเงินที่ช่วยออกค่าแต่งงานที่เหลือนั่นเอง ฟ้าจึงพยายามเหนี่ยวรั้งแฟนของเธอไว้ ว่าอย่าทิ้งเธอไป แต่แฟนของเธอนั้นก็บอกว่าเขาไม่อยากอยู่กับฟ้าอีกแล้ว ฟ้าไม่ต้องรอเขา เขาจะไปแต่งงานกับคนอื่น ซึ่งคำพูดของแฟนของฟ้าทำให้ฟ้านั้นเสียใจเป็นอย่างมาก ฟ้าเธอได้ทิ้งซองเงินนั่นลงกับพื้น และเธอก็ไปนั่งลงที่เบาะนั่งตรงหมายเลข E13 และร้องห่มร้องไห้ออกมา หลังจากนั้นเธอจึงใช้ปืนในมือนั้น จบชีวิตของตัวเองตรงเบาะนี่ ซึ่งเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบัน แม่ของฟ้าก็ร้องห่มร้องไห้ด้วยความเสียใจ หลังจากที่เล่าเรื่องนี้ให้กับจาและแฟนได้ฟัง และเรื่องราวก็ตัดกลับมาในห้องส่ง ซึ่งจาก็บอกว่าเรื่องราวมันก็มีเพียงแค่นี้ ซึ่งเมื่อจานั้นเล่าเสร็จตัวของโตที่ได้ฟังเรื่องนี้ เขาก็รู้สึกกลัว และเขาก็มากอดขาของกุ้ง กุ้งจึงถามโตไปว่า และโตจะจัดรายการต่อไปหรือเปล่าเนี่ย ซึ่งโตนั้นก็ได้สติ และเขาก็ลุกออกไป และพูดคุยกับผู้ฟังต่อ และบอกว่าเรื่องที่คุณจาโทรเข้ามาเล่า เป็นเรื่องที่สยองขวัญมากๆเลย ถ้าใครมีเรื่องอะไรที่สยองขวัญแบบนี้อีก ก็โทรเข้ามาเล่าได้ในคลื่นแทรกผี และต่อไปจากช่วงนี้จะได้พบกับดีเจจาและดีเจกุ้งเพื่อดำเนินรายการต่อไปสำหรับวันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกคนมีความสุขกับการรับชมคลื่นแทรกผี และเขาก็ขอตัวลาไปก่อน และก็ปิด on air ซึ่งหลังจากนั้นตัวของโต๊ดก็ไม่ได้กลับมาจัดรายการช่วงคลื่นแทรกผีอีกเลย เขาก็ให้จาและกุ้งเป็นผู้ดำเนินรายการนี้ต่อไป และเรื่องราวคลื่นแทรกผีในตอน E13 ก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับผม เป็นเรื่องเล่าของตัวของดีเจจาเอง ที่โทรเข้ามาแกล้งเป็นแขกรับเชิญ แล้วก็เล่าเรื่องราวสยองขวัญให้กับผู้ชมได้ฟัง ซึ่งเรื่องราวของเขานั้นเป็นตั้งแต่สมัยที่เขายังคงเรียนอยู่ ในตอนที่จานั้นคบกับแฟนเก่า เรื่องราวมันเกิดที่โรงหนังเก่าๆแห่งหนึ่ง เมื่อเขาไปนั่งทับที่นั่งที่มีคนเคยเสียชีวิตตรงนี้ ซึ่งเมื่อเขาได้เจอกับผีผู้หญิงคนนี้ และผู้หญิงคนนี้เหมือนต้องการเอาจาไปอยู่ด้วย เพราะเธอมีปมที่ผิดหวังเรื่องความรัก ผมลืมเล่าไปนะครับผม ในตอนที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยมองมาที่จาและกอดตัวของจา ใบหน้าของเธอดูมีความสุขมากๆ แต่สุดท้ายเธอก็ไม่ได้เอาจาไปนะครับ และแม่ของเธอที่เป็นผู้จัดการของโรงหนังเนี่ยก็ได้มาเล่าให้กับจาและก็แฟนฟังว่า ที่แท้จริงแล้ววิญญาณที่จาได้เจอ คือวิญญาณของลูกสาวของเธอนั่นเอง เธอผิดหวังเรื่องความรักเพราะเจ้าบ่าวเนี่ยกลับมาทิ้งเธอไปในวันที่กำลังจะแต่งงานกัน และแย่ไปกว่านั้น เขาทิ้งไปแต่งงานกับผู้หญิงอีกคนในโรงแรมเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แบบว่าโอ้โห มันพีคมากๆ ตัวของเธอเลยกลับมาตัดสินใจฆ่าตัวตายในที่โรงหนังที่แม่ของเธอเนี่ยเป็นเจ้าของเอง เราบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยแม่ของเธอก็ได้ตัดสินใจที่จะปิดโรงหนังนี้ทิ้งไปนะครับ เพราะว่าเรื่องของวิญญาณเนี่ยก็ทำให้คนหลายๆคนเนี่ยหวาดกลัวรวมถึงพนักงานเองด้วย ซึ่งในตอนท้ายของเรื่องเล่าก็ไม่ได้ทิ้งบทสรุปอะไรนะครับผมว่าต่อไปเนี่ยมันเป็นยังไง หรือว่าหลังจากนั้นเนี่ยจาเขาได้ทำอะไรอีกหรือเปล่าก็คือมันจบเพียงแค่นั้นเลยนะครับและทุกคนล่ะครับผมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้เป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เธอรักใครฉันไม่รู้ฉันสนถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะเป็นเด็กดี